สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Gays Market Thailand หรือตลาดนัดเกย์ เล่าการตลาดผ่านผู้ชายนะคะ นี่ก็เป็น EP ที่ 18 ละ วันนี้คิดเอาไว้แล้วล่ะ เหมือนเดิม คิดเอาไว้ก่อน ว่าอยากจะพูดประเด็นไหน ประเด็นวันนี้จะทำเกี่ยวกับเรื่องOnlyFans อ่ะ จริงๆจะพูดเรื่อง OnlyFans กับแอปที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ ทาง XX หน่อย นะคะ คือกำลังจะมองว่า เอ๊ะ เราเอาเรื่องเพศเนี่ย มาทำธุรกิจ หมายถึงในแง่ของการวาง ออกแบบดีไซน์ ตัวแอปพลิเคชัน มันจะไปรองรับหรือว่าไปใช้ เรื่องตรงเนี้ย เรื่อง XX เนี่ย มาทำเป็นธุรกิจเนี่ย มันมีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะนึกถึงแบบสมัยก่อนนู้นเลย ตั้งแต่สมัยเพิร์ชเลย มันก็เหมือนเป็นแอปเป็น คล้ายๆกับ Twitter สมัยเนี้ยเนาะ อารมณ์แบบว่า ความ XX เซ็กซี่เซ็กซี่เนี่ย มันอารมณ์แบบนั้นนะ ก็จะมี Pirch ใช่ไหม ยุค Pirch แล้วต่อมาเป็นอะไร เป็น Camfrog Camfrog แล้ว MSM MSM นี่ก็มา พร้อมๆกับ Skype เนาะ Skype เนาะ แล้วก็มี ยุคนี้ก็มี Dirty Roulette คนนี้ไม่นิยมมาก แต่ที่ดังนี่คือ OnlyFans น่าศึกษานะ ไอโครงสร้างของ business model เนี่ย ไอโครงสร้างธุรกิจของ OnlyFans เนี่ย มันอะไรยังไง มันเข้าใจออกแบบ แล้วก็เข้าใจพูดให้ดูดี ก็คือว่ามันเหมือนกับว่า ใครอยากสร้างคอนเทนต์อะไรก็ได้ มีคอนเทนต์เยอะแยะเลย อยู่ใน OnlyFans นะ แล้วก็ ใครสนใจ คนไหนเนี่ย บัญชีไหน account ไหนเนี่ย ก็ไป สมัครเป็น member ได้ จ่ายตังค์แล้วก็เข้าไปดู เรื่องราว account นั้นที่เราสนใจ มันเป็นวิธีพูดที่ดู nice ดูฉลาด ดูแบบ ดู smart นะ แต่จริงๆแล้ว เราก็ยังไม่เห็นผลวิจัยนะแต่เราคิดว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่า 70-80% เลยทีเดียวเผลอๆ 90% ด้วยซ้ำไปที่ คนเข้าไป OnlyFans เนี่ย หมายถึงในแง่ของ member นะที่เสียตังค์นะจะเข้าไปดูเนี่ย น่าจะไปดูเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับพวก18บวกมากกว่า สมมุติเขาจะสนใจเรื่องอะไรคือ OnlyFans เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดว่ามันจะต้องเป็นเรื่อง18บวกเท่านั้นมันมีหลากหลายเรื่องใช่ไหมแต่เรื่องอื่น เราไปดูในแฟนเพจดีไหมหรือว่าอะไรยังไง มันเหมือนมันมีสื่ออื่นให้ติดตามได้อะแต่อันนี้มันเป็น exclusive มันมีความเป็นแบบ เรื่องลับๆน่ารู้เจาะลึกอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าใจ insight ของมนุษย์ตรงเนี้ยที่แบบอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ เอาตรง insight ตรงเนี้ยมาเล่นทำเป็นดีไซน์เป็นธุรกิจขึ้นมาแล้วก็คือว่าใครอยากเห็นอะไรเนี่ยก็จ่ายตังค์แล้วก็จะได้ เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นง่ายๆมันเป็นการเพิ่มเติมมันเหมือนแบบมี issue ที่พิเศษขึ้นมานะฮะ สมัยก่อนแอปเนี่ยมันไม่ได้มีดีไซน์อะไร smart ขนาดนี้นะมันไม่ได้เก็บเงินมาอย่าง Camfrog อะหลังๆเนี่ยเริ่มมีการเก็บ ถ้าห้อง เปิดห้อง มันได้ค่าเปิดห้องเนาะจาก account ต่างๆใช่ไหม ใครจะดู คือเรารู้สึกว่าไอ้ OnlyFans เนี่ยถูกพัฒนามาจากแอป ที่มันทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องXX เนี่ยพัฒนาจนกระทั่ง มันลงตัวแล้วมันก็ ตอบโจทย์ ในแง่ของการที่แบบว่าฟินๆทั้งคู่คนอยากดู ก็ได้ดู คนที่อยากโชว์ก็ได้โชว์แล้วก็ได้เงิน ด้วยคนที่สร้างแอปเนี่ยก็ได้เงินด้วยมันไม่ใช่เป็นแพลตฟอร์มที่จะแบบมาโชว์กันแล้วก็จบไปวันๆน่ะมันเป็นการสร้างรายได้เข้ามาด้วยมันตรงเนี้ยมันเป็นความเก๋ เก๋ไก่ที่แบบ เขาก็ช่างคิดเนาะ ทีนี้เราก็ยังเปรียบเทียบถึงวิธีไอแอปพลิเคชันอื่นๆน่ะที่มันทำ จริงๆจริงๆอยากพูดถึง แอป Dirty Roulette เหมือนกันนะ ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่าตอนนี้เราว่ามันกำลังเริ่มมาเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่เสียเงินคือคนทำจะได้โฆษณาจากอะไรวะ ยอดสมาชิกแล้วไปขายเหรอ อ๋อมันมีนะถ้าเกิดสมมติว่า ต้องการเข้าห้องที่พิเศษหรือว่า ต้องการ ต้องการคือปกติมันเป็น เข้ามาดู โชว์นั่นแหละแล้วก็กดเลื่อนกดอะไรอ่ะกดลูกศรแบบ next อะถัดไปถัดไปสมมติเราไปเจอคนนี้โอ้ยคนนี้ดูดีอ่ะ เราไม่สามารถ back ได้เรา next ได้อย่างเดียวใช่ไหม ทีนี้ใครที่อยาก back เนี่ยมันต้องเสียเงินไงเขามีวิธีคิดในการที่จะแบบเสียเงินหรือสมมติว่า จำกัด จำกัดประเทศมันเป็นอินเตอร์นะอันเนี้ย สมมติว่าคนไทยเราเล่นได้กับคนไทยกับที่เป็นแบบว่า all country แต่ถ้าสมมติว่า จะอยากจะเจาะจงสมมติว่า คุณพี่อยากดู ของญี่ปุ่น คุณพี่ต้องจ่ายตังค์นะเสียเงินเป็นพิเศษเพื่อที่จะได้แบบว่าเลือกประเทศได้ไม่งั้นถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนไทยคุณดูได้แต่ไทยกับ all country แล้ว all country เนี่ยคือนานๆก็วนมาแล้วมันก็จะแบบมีประเทศแบบ หลากหลายอะเราก็ไม่ได้อยาก ดูทั่วโลกขนาดนั้นนะใช่ไหมเราก็อยากแบบ select ได้แบบขอเป็นเกาหลีจีนญี่ปุ่นได้ไหม <laughs> แต่ทีนี้แบบ มันไม่ได้อ่ะมันก็ต้องแบบ มันก็มีสองทางเลือก all country run random มากับ Thailand only คือดูแต่ไทย สุดท้ายเราก็ดูแต่ไทยอ่ะว่าไม่ชอบประเทศอื่น เพราะว่าไปดู all country นานๆจะโผล่แบบว่า จีนมาสักทีหนึ่ง ญี่ปุ่นมาสักทีหนึ่งสิงคโปร์มาสักทีหนึ่งเกาหลี ถือว่าโผล่เยอะสุดแต่ก็น้อยมากนับแทบจะนับครั้งได้อะไรแบบเนี้ยนี่คือวิธีการดีไซน์การทำแอปพลิเคชันและดีไซน์สมมติเราจะเอาเรื่องของ XX มาทำเป็นธุรกิจแล้วเราจะทำยังไงให้คนแบบ เข้ามาดู เข้ามาดูแล้วก็มีวิธีในการที่จะแบบ จำกัดให้ดูแค่นี้นะ แล้วก็ถ้าอยากจะเสียเงินก็ต้องอ่ะคุณจะได้ดูมากขึ้นเหมือนอย่างของ Dirty Roulette เนี่ย ถ้า จำกัดเฉพาะประเทศไทย กับ all country คือเลือกประเทศไม่ได้แต่ถ้าเกิดสมมติอยากดูสมมตินะ มันมีทั้งชายหญิงเกย์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณเป็นผู้ชายแมนแมนแท้ๆอยากดูผู้หญิงเนี่ยมันก็จำกัด อย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้ชายแมนแมนเนี่ยเราไม่อยากเสียเงินมันก็ดูไปมันก็จะมีทั้งเกย์ <laughs> อะไรเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม ที่จะมาโชว์นู่นนี่นั่น แต่ถ้าคุณเสียเงิน อ่ะคุณเลือกเพศได้คุณจะดูเฉพาะเพศหญิงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น คือมันมีวิธีคิดนะอันนี้คือเรากำลังบอกว่าเป็น business model ของการที่เราต้องออกแบบ ว่าเราจะทำยังไง OnlyFans ก็เหมือนกันมันก็มีการออกแบบ ใช่ปะ แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะตอนนี้มันกำลังมาเพราะเราไม่จำเป็นต้องไปดู OnlyFans เราจะเห็นได้เลยว่าเขาก็แชร์กัน ในกลุ่มไลน์เพื่อนๆสนิทที่แบบสมมติว่าคนนี้ไป สมัคร OnlyFans มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มสมัคร OnlyFans อะ แล้วเราไม่รู้เขาแต่วิธีการอัดคลิปอะแล้วมาแชร์ให้ดูได้นะ มันมีอะเหมือนเราก็ไม่ได้มีเพื่อนแบบ OnlyFans อะไรนะแต่เราก็ยังเห็นแบบคลิปมันบางทีมันก็หลุดมาใน Twitter มันก็มี ในไหนอีกอะ ในไลน์กลุ่มอะที่เขาแชร์กันอะไรมันก็มีเพราะฉะนั้น มันก็จะมีภาวะอย่างหนึ่งที่ต้องคิดคือคล้ายๆว่า จำเป็นต้องเสียตังค์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมมติว่าคนทำกลุ่มไลน์เนี่ยกลุ่มพิเศษเราจะมีไลฟ์สดให้ดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีมัน ข้อเสียมันคือว่าคลิปเหล่านี้หลุดได้แล้วคนไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์เพื่อที่จะไปดู ทำกลุ่ม คือแค่กลุ่มดูฟรีมันก็ดูคุณพี่เองเนี่ย แค่กลุ่มดูฟรีก็ดูไม่ทันแล้วแล้วต้องแบบทีมันขึ้นมาโนติกระเด้งมาเยอะมากมันก็ต้องลบๆตัดใจมากเลยเพราะว่าเมมมันจะเต็มก็ต้องลบๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ที่จะทำแอปพลิเคชันเราก็เล่นอะไรกับเรื่องอะไรแบบนี้เอ๊ะมันมีอะไรอีกอันนึงอะที่ยุคหนึ่งก็ดังมากบลูมั้ง ก็ดัง แล้วมีอะไรอีกบีหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ของเกาหลีนั่นก็ดัง คือแอปอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่อง XX อะไรแบบเนี้ย สมัยก่อนมันไม่มีการเสียตังค์นะเดี๋ยวนี้ OnlyFans เนี่ยทำเก๋สุดมีการแบบว่าเป็นสมาชิกถึงจะได้ดู แต่เชื่อว่ามันจะต้องมีน้ำจิ้มให้ดู มันมีหลายแอปอ๋อไอแอปหาคู่เหมือนกันมันก็มีนี่ถ้าสมมติว่าคุณ จะ เป็น member แล้วคุณก็คือจะได้ดูแบบว่ารูปลับมาเหมือนสมมติมันมี10รูปตอนนี้คุณเป็นคน สมาชิกทั่วๆไปอ่ะคุณก็ได้ดูสมมติได้ดูแค่6รูปอีก4รูปมันมี10ใช่ไหมคุณได้ดูแค่6อีก4รูปเป็นรูปเด็ดคุณไม่ได้ดูคุณต้องจ่ายตังค์เพิ่ม มัน เราอยากให้คนไทยอ่ะคิดอะไรแบบเนี้ยคิดแบบเก๋ๆแบบเนี้ยเพราะคนไทยเป็นกลุ่มที่เล่นเน็ตเยอะแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำแอปพลิเคชันของตัวเองเองในการที่จะแบบว่า ดีไซน์ วางแพลตฟอร์มหรือ format แอปอะไรที่มันเก๋ๆแล้วก็ดูวิธีการว่าเราจะเล่นยังไงแล้ววิธีการหาเงิน มันจะแค่ไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีนะ แต่ว่าเราคิดว่าเราควรถ้าจะทำแนะนำก็ต้องทำแบบ in general เพียงแต่ตรงนั้นเป็น part หนึ่ง แต่ก็อย่างที่พูดตั้งแต่แรกเลยว่า part หนึ่งจริงๆถืออาจจะเป็น part ใหญ่ก็ได้แต่ว่าเราพูดมันไม่ใช่มองแบบว่าเรื่องนี้เรื่องเดียวไง คือใครสนใจอยากจะ เจาะลึกกับดาราคนนี้สมมติเป็นแฟนคลับดาราคนนี้มันมีก็เข้าไป เป็น member สมัคร จ่ายรายเดือนรายอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแล้วก็ได้แบบ insight เจาะลึกนู่นนี่ใกล้ชิด พูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยสมมติ มันมีความพิเศษ แต่เนี้ยมันคือมันดูแบบ มัน smart ที่จะต้องมีเรื่องราวเหล่านี้ด้วย มันจะเป็นเรื่องแบบ อย่างว่าอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องแบบว่าคิดแอปพลิเคชันแล้วต้องมองแบบหลากหลายกลุ่มและวิธีการประชาสัมพันธ์หรือ การสื่อสารยังไงทำให้มันแบบว่า ไม่ให้มัน dark มากอะ แต่อี Dirty Roulette เนี่ยมันก็เข้าใจตั้งชื่อแต่ตอนนี้เราเห็นเริ่มมีคู่แข่ง วันนั้นแบบว่า search ใน Google แล้วแบบเจอแบบคู่แข่งกระเด้งขึ้นมาเขาซื้อเป็น ทำ SEM อ่ะจ่ายตังค์ขึ้นกระเด้งมาอันแรกเลยแล้วแบบว่าเหมือนแบบจ่ายโฆษณาให้คน search มาแล้วเห็นตรงนี้เลย แต่ Operation ยังไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคิดถึงรูปแบบดีไซน์ว่า จะเล่นกับอะไรแล้วจะ เหมือนเราคิดรายการหรือคิดรายการเกมอ่ะเราก็ต้องดูว่าเกมเนี่ย มันจะสนุกไหมรูปแบบเกมเป็นยังไงดู mechanic ดีๆเพราะจำได้เลยว่า เวลาที่ทำรายการเกมเนี่ยเพื่อนที่ไปอยู่บริษัท ดังๆเนี่ย ก็เหมาๆกันเขามีการทำ pilot tape ขึ้นมาเลย แล้วก็เล่นเกมลองเล่นดูว่ามันจะแบบ โอเคไหม สมมติคิดรายการอะไรดี แหมจะบอกว่าพลิกล็อก <laughs> โบราณมาก ประตูดวงเลยนะรายการยุคนี้มันอะไร รายการยุคนี้มันเกมมันก็เป็นร้องเพลงไปหมดเลยเนาะ ไทยรัฐทำมาอะไรนะ4ต่อ 4ต่อ4ต่อชีวิตหรืออะไร เกมอะไรดังๆอะเวทีทองตอนนี้ Workpoint เอามา rerun ใหม่แต่ว่าทำให้มันดู ไม่เอามารีเมคใหม่ทำให้มันดูวัยรุ่นขึ้น คืออย่างเงี้ยวิธีการทำเกมอ่ะมันต้องมาดูว่า จะ เล่นยังไงรอบหนึ่งรอบสองจนกระทั่งไปแจ็คพอตแล้วของรางวัลจะเป็นยังไง บางอันมันก็ work บางอันมันก็ไม่ work บางอันมันก็จบไปอย่างน่าเสียดายเนาะ ไม่ได้มีเกมนั้นให้ดูอีกบางอันนะ แม่คุณพี่เองก็ยังชอบเลยรายการอะไรนะแบบตัวเลขปริศนาไทยอะไรนั่นนะตอนนี้มันก็เป็นปัญญาตลาดแตก เขาก็ต้องคิดนะ อยู่ๆเขาจะทำปัญญาตลาดแตกเขาก็ต้องออกแบบดีไซน์ว่าเอ๊ะ คนที่จะมาเล่นเกมเนี้ยมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนการคัดจะคัดกี่คน5คนมากไปน้อยไปวุ่นวายไหม จะ มีหัวหน้าตลาดยังไงอะไรมันมีรูปแบบสมัยก่อนเห็นไหมรายการเนี่ยมันไม่มีหรอก commentator เดี๋ยวนี้ฮิตทุกรายการต้องมี commentator มันเลยกลายเป็นแบบ จะเรียกว่า เป็น format หนึ่งหรือเป็นฟังก์ชันหนึ่งของเกมการแข่งขันที่มันจะต้องมี commentator ประกวดร้องเพลงมันไม่ใช่การประกวดร้องเพลงแล้วก็แบบกรรมการ อยู่ข้างล่างเวทีแล้วก็ให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัยก่อนสยามกลการใช่ไหมกรรมการก็ไม่ได้มา พูดคอมเมนต์ใช่ไหมว่าอะไรยังไงแต่เดี๋ยวนี้มันมี เนี่ยรายการอะไรต่างๆที่มันเก๋ๆไก๋ๆเยอะแยะเลยอะประกวด drag queen อย่างเงี้ยรูปแบบจะทำยังไงหรือแม้แต่ที่เคยไลฟ์ไปการทำประกวดเวทีความงามก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำยังไงรูปแบบคือเราต้องคิด โมเดลตรงนี้ออกมามันเหมือนเป็นเรื่องของ operation เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันน่าสนใจ เรื่องเอก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราอยาก จะทำตรงนี้เราจะทำยังไงให้ มันน่าสนใจแล้วมันก็แบบว่ามีลูกเล่น เพราะฉะนั้นน่ะ มันอาจจะทำไปในแง่ของ YouTube อาจจะทำไปในแง่ของ คือคอนเทนต์ใน YouTube อะนะหมายถึง หรือว่ามันอาจจะพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันให้คนมาดาวน์โหลดแล้วก็แบบว่าได้สนุกสนานแล้ว enjoy วิธีต่างๆตรงนี้ มันต้องคิดแล้วก็ลองทดลองเล่นนะคะอันนี้เป็นอันโดยที่เราต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายของเราว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยชอบอะไรยังไง มีความสนใจหรือว่า อยากรู้อยากเห็นอะไรยังไง ถ้าทำแอปพลิเคชันที่ให้ส่งภาพ ตรงนั้นอย่างเดียวมา มันจะเป็นยังไงวะ แปลกไหม ไม่รู้สิคุณต้องไปคิดนะอันนี้คือเหมือนกับว่า เรามาแชร์ เรื่องราวด้วยแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบเนี้ยแล้วมันเกิดขึ้นมาได้อะจริงๆแล้ว มันมีกรณีศึกษาเยอะเลยนะไอ้เรื่องของ OnlyFans เนี่ยว่ามัน success ได้มาเพราะอะไร การ เล่นกับ insight ของคนที่คนแบบว่า อารมณ์แบบว่าฉันไม่อยากตกข่าวฉันอยากรู้ด้วยคนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความอยากรู้อยากเห็นของคนเนี่ยก็เป็น insight อย่างหนึ่งใช่ไหมคนแบบ ยอมอะไรอย่างเงี้ยยอมจ่ายเพื่อที่แบบว่า อีกขออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะตรงเนี้ยมันคือว่านักการตลาดคือจะต้องแบบว่าบางทีอะ คิด เกมมาแล้วคิด Product มาแล้วคิดแอปพลิเคชันมาแล้วมันต้องมีการ สำรวจตั้งแต่ก่อนคิดแล้วก็ต้องมาสำรวจอีก คือมาทำวิจัยตลอดทุกขั้นตอนนะ เหมือนเวลาโฆษณาเนี่ย โฆษณาก่อนโฆษณาก็ต้องดู ทำวิจัยหลังโฆษณาก็ต้องทำวิจัยดูว่าคนเห็นโฆษณาแล้วรู้สึกยังไงรู้สึก เป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เนาะโอเควันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเมาท์มอยเบาๆง่ายๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องของ การทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องอะไรที่มันเป็นทำนอง XX อย่างเงี้ยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe กันนะคะ ก็ได้แบบว่าแชร์ความรู้แบ่งปันให้กับ หลายๆคนที่อาจจะต้องการอยากได้ไอเดียอยากหาแรงบันดาลใจหรืออะไรก็แล้วแต่ เผื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ก็พบกันใหม่ EP หน้าวันนี้คงต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Stop!